สวัสดีครับ วันนี้ผมขอทำเรื่องสั้นสักคลิปหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะมีใครชอบ ผู้กล้าขยี้จอมมาร
จอมมารอัลวิดา
เฮ้ย บ้าเอ้ย นี่มันแย่แล้วนี่นา
ที่ยอมแพ้ซะเถอะเอาวิด้าแกไม่มีทางต่อกรกับท่านผู้กล้าได้แล้ว
ไม่อยากจะเชื่อว่าข้าจะต้องพ่ายแพ้กับผู้กล้า นี่มันแย่ที่สุดเลยไม่ใช่หรอ แบบนี้ไม่มีทางเลือกอีกแล้วแต่ได้โปรดด้วยเถิดโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมันเป็นความผิดของฉัน และฉันสัญญาว่าจะไม่ไปโจมตีมนุษย์อีก
ก็ได้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
<laughs> ง่ายได้เหลือเกิน ช่างโง่เง่าไม่ต่างจากควายเผือก แล้วฉันจะหาโอกาสหนีออกจากคุกมันได้อย่างง่ายๆ หลังจากนั้นข้าจะหาโอกาสบั่นคอมันซะ
แต่ทว่าข้ามีข้อแม้
ฮะ
ว่าเจ้าจะต้องมาเป็นภรรยาของข้า
เดี๋ยวก่อนตะกี้ฉันฟังผิดไปหรือเปล่า นายบอกว่าจะให้ฉันเป็นภรรยางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
จ๋าก่อนนี่ท่านผู้กล้าพูดจริงเหรอคะ
ถูกต้อง
ไอ้สมองควายนี่มันคิดบ้าอะไรอยู่นะ แต่ก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะเข้าทางฉันเลยไม่ใช่เหรอ
อ้าวจริงเหรอนี่ท่านผู้กล้าที่แต่งงานกับนางจอมมารเนี่ยนะ
ถูกต้องแล้วล่ะ
โอเค ฉันจะยอมเป็นภรรยาของนายก็ได้ ชิโง่เขลาสิ้นดี แบบนี้มันจะทำให้ฉันสังหารมันง่ายขึ้นไม่ใช่หรอ เมื่อไหร่ที่มันเผลอตัว แล้วอยู่กันแค่2 ต่อ 2 ฉันจะฟันคอมันให้ขาดเลยเชียวละ
1 สัปดาห์ต่อมา
ฉันจะฆ่าแก
2 สัปดาห์ต่อมา
ฉันจะฆ่าแก
1 เดือนต่อมา
ฆ่าแก
โอ้โหยินดีด้วย
เอาจริงเหรอเนี่ย
ฆ่าแก
6 เดือนต่อมา
เย้ จะทำได้แล้ว
14 ปีต่อมา
นี่ยายหนูอย่าลืมอาหารเที่ยงสิ
แวะแวะ
70 ปีต่อมา
พวกเราอยู่กันมานานแล้วสินะ
ใช่แล้วล่ะฉันเสียใจด้วยนะอัลวิด้าที่เธอไม่มีโอกาสได้สังหารฉันสักที
นายรู้ด้วยเหรอ
แน่นอนนะสิฉันรู้อยู่แล้วแต่ถ้าว่าฉันมีความหวังในตัวเธอ
แต่บ้าเอ้ยนายมันงี่เง่าจริงๆ
ถ้างั้นที่มันเป็นแบบนี้เธอเสียใจบ้างหรือเปล่า
อยู่มาตั้งนานขนาดนี้แล้วไม่เห็นจะต้องถามเลยนี่นาแน่นอนว่าฉันไม่เสียใจเลยสักนิด
ขอบคุณมากนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ